สี่หกแปดทำไมแปดคนละเท่ากัน หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะกันนี่หนึ่งหนึ่งสอง
ตรงไปเลยแล้วคนสุดท้ายมาถึงตรงนี้แล้วคนสุดท้ายจะถือนี่จะถือก่อนจะยกนี้คนสุดท้าย คนสุดท้าย
ไม่ถือได้
ใครคนสุดท้ายใครคนสุดท้ายเฮ้ยคนสุดท้ายเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับจับไปนะเว้ย
คนสุดท้ายเป็นคนจับห้ามขาดห้ามอะไรนะลูกนะ คนสุดท้ายจับไม้
ไปไปไปเลยด้วย
ไปไปไปอีกคนนึงอีกคนนึง
ไปไปเลยเอา
เดี๋ยวให้จิวก่อนให้จิวก่อน
คนสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค ห้าม
มือเดิน ยกเออขาขึ้น มือมือเท้าที่พื้น
มือเท้าขยับเด้งขึ้นมา
เข้าระวัง เข้าที่ ระวัง ระวัง
เอาไปเลย ยังยังไม่ได้ เอาใหม่ ยังไม่ได้เอาใหม่ไป เอาใหม่ครับคนสุดท้ายยังไม่ถึงเส้นลูกเอาใหม่ใหม่ คนสุดท้ายต้องถึงเส้นก่อนถึงจะจับได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไหนตรงไหน เอาใหม่ลูก เดี๋ยวคนสุดท้ายตรงเส้นถึงจับได้ลูก เออ อีกรอบอีกรอบอีกรอบเอาใหม่
เป็นตะคริวไป เป็นตะคริวไปตรงกลางกันเลยครับ
ยังไม่เห็นมีใครนับเลยเนี่ยนับนับเลยหนึ่งบอกช่วยกันนับอะไรหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนี่ยกตีนได้แล้วก็เท้าได้ยกแล้วก็เท้าไว้หนึ่งสองไปเฮ้ยบอกเรื่องตั้งพอกันนี่มันละหนึ่งสองหนึ่งสองเออมามามา ใครตามรุดแบบเท้าหัวเลย หลักมันติดผมมันจะวักที่ไหนน้อง เดี๋ยวมันเดินเพื่อน
คนสุดท้ายคนถึงนี้ก่อนจะจับได้แค่มือมาจับก่อน
เอาตรงกลาง
ไม่ขาดมือยาวไหวเลย
ดันให้พร้อมกันหนึ่งสองเราดันดันพร้อมกัน มือลงพร้อมกันดันพร้อมกันจะไปเร็ว
มาเร็ว
เฮ้ยแบบพายเรือกลางแขนเลย เออเออ
เอา
ยกเฮ้ยดึงแขนยกนะด้วย ที่กำลังดีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยลอง อย่าอย่าไม่ต้องแขนเลย
มาทางนี้ เร็ว
เอามาคนต่อไปมาลูกมา ไอ้ โยนต้นไม้เลยเตรียมนอนมา เอามาเร็วเร็วเร็วน้องวยียงมาลูกวันนี้วัดวันนี้วัด คนสุดท้ายเก้าคนเก้าคนลูก
โอ้ยเป็น
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยคนสุดท้ายถึงเส้นเลย
ถึงเส้นถึงจับได้นะลูกนะ
สิบคนสิบคนสิบคน
ก้นถึงตรงนี้ก่อน
เออจับได้
มา
เก้าเก้าเอาเก้า
สิบคนสิบคน
สิบพอไหมสิบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบคนลูกสิบคน
ขาแม่งยาวขึ้นเลยล่ะ
เร็ว
เฮ้ยอย่ากระแทกกูไร
เอา
เฮ้ยเอาขาเอาไม่ได้
เอาเร็วอีกสองคน นาวายืนยงมาลูก
โอ้ยจ้า
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้บวก
ผู้หญิงก็ได้ลูกผู้หญิงก็ได้
เดี๋ยวผมมาอีก
เอาต่อกัน
โอ้พังมืด มา
อ่ะพร้อมยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกสองลูกอีกสอง
เอาไงดิเอาเนี่ยมึงอย่าติดมันไหล ลบลบ ต่อมือ
เอามามาลูกมาเออ
เออคิวครับ
อีกคนหนึ่ง อีกคนเดียวลูกอีกคนเดียว เอาเป็นไรอีก
ฟอร์มอ่ะฟอร์มอ่ะ
เอาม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 า เออ ครบยังหนึ่งสองสาม มามาลูกอีกคนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกคนหนึ่งลูกอีกคนหนึ่งนักผู้หญิงก็ได้ลูกคนสุดท้าย เออมา ทีลูก เอา พร้อมยัง
กติกา คนสุดท้าย
ถึงเส้นถึงไม้
คนถึงไม้นะหยิบแพ้เลย
คนท้ายก้นถึงไม้ถึงหยิบได้
เข้าที่
เอาเตรียม พร้อมกัน ไม่ได้ไม่ได้ ฟาวฟาวขาด ขาดขาดแพ้ ชนะแล้วขาดแพ้
เอาเสียชนะครับเพราะว่าไม่ฟาว
ฟาวฟาวลูกขาดขาด
แพ้ฟาว
ทัพสิบเอ็ดชนะ ไม่ขาดแพ้ฟาวลูกขาด เอาใครแข่งต่อเริ่มไหน เอาเริ่มไหนลูกเริ่มไหน
มันอยู่กลางมันเจ็บ
ฮะ เกมอะไรอีก นี่ไงถัง เอามาใครเล่นเกมเติมน้ำใส่ถังเติมน้ำใจให้กัน